ก่อนหน้านี้นี่โดนเหมือนกันไหมเห็น
ทางด้านเพชรสุพรรณบ้าง
โดนครับ
เห็นฟ้องตลอดเลยตอนนั้น
ช่วงนั้นมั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 นก้ำกึ่งหรือมันโดนเลยว่ามันยังไงครับ
โดนครับ โดนช้อนขึ้นมาครับ
อืม เราก็แบบเหมือนความรู้สึกเราก็แบบว่าถ้าเกิดดูมุมกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าจังหวะเราตั้งกำแพงเขาแทงยัดเข้ามาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เราตั้งแล้วเขาแทงแทงเสยขึ้นมา
อืมแฟนๆหลายคนสงสัยหลายคนเลยว่าไม่โดนไม่โดนเรารู้สึกไงบ้างครับเพชรสุพรรณ
ถ้าถ้าไม่โดน ไม่โดนผมต้องสู้ผมสู้อยู่แล้วครับเพราะมีอาชีพด้วยครับ
อืม เราก็ชกมวยมา
ครับ
สามสิบปีนี้นะ
ครับ
หลายคนเลยคอมเมนต์ว่าไม่โดนบ้างอะไรบ้าง เราบอกชัดๆได้ไหมว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่โดนผมผมสู้อยู่แล้วครับ
ซึ่ง อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
มีสองหมื่นก่อนครับ
ถ้าเกิดพลิกกลับมาได้น่าจะได้เกือบแสนแล้วนะ
ครับก่อนครับ ครับ
เกมจบแบบนี้เราคาใจอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ก็คาฉายมันกำลังสู้เสีย
อืมเราก็เราก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบเยอะเพราะว่ากำลังจะออกแข้งซ้ายมาซ้ายหรือว่ากดดันคู่ต่อสู้ได้ดีเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าจังหวะเหตุเหตุเหตุจังหวะนั้นมันมาเกิดขึ้นก่อน
ครับ
ช่วงกรรมการให้ให้พักห้าที หลังจากนั้นนี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มันต่อยต่อไม่ไหวเลยหรือยังไง
ก็ มัน มันขึ้นไปมันก็เปรียบเปรียบเขาเยอะอะครับ ขึ้นไปนี่
อืม ก็เลยตัดสินใจที่จะนี่เลย
ครับ
วันนี้แน่นอนครับแพ้แบบนี้ก็คาใจนะ อยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ขอโทษครับ เอ่อทีมงานโปรโมเตอร์ครับ
ก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ครับครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเพชรสุพรรณเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับ
ครับ
ยันได้เลยว่าไม่โดนแน่นอนครับโดนหัวโดนหัวกางเกงครับผม
ไม่โดนใช่ไหมลูก
เกมจังหวะนั้นเราคิดว่าโดนไหม
ไม่โดนครับ ยังไงก็ไม่โดนแน่นอนครับ
เราเป็นผู้ออกอาวุธนะแน่ใจว่าไม่โดน
ใช่ครับผมใช่ครับ
เพราะว่าขา
พี่ไอพี่เขากันพอดีครับแล้วเราก็แทงขึ้นตรงนี้ครับตรงหัวกางเกงครับ
อืม จังหวะเขาเขาตั้งกำแพงพอดีเราก็แทง
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้นี่วุ่นวายมากนะ
ครับผม
โดนตรงต้นขาตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เรายืนยันมั่นใจว่าไม่โดน
ไม่โดนแน่นอนครับ
อืม แล้วถ้าเกิดเกมมันยืดเยอะกว่านี้เกมเราจะสู้ในรูปแบบไหน
เราเราก็ได้แข็งแรงครับผม เราได้สดกว่า
พี่เขาอ่อนแรงแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับผม
เราก็คือว่าง่ายชนะแบบนี้เราก็ไม่ค่อยจะดีใจเท่าไหร่ใช่ไหมด้วยไง
ครับผม
มันมันมันยังไง มันก้ำกึ่งนะน้องนะมันไม่โดน
ครับผม ครับไม่โดนครับ ยังไงไม่โดนครับ
น้องน้องเอาวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจในผลงาน
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไฟต์ต่อๆไปก็ดีกว่าเดิมครับผม
ครับแล้วก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ